ดาโร่เพชรชิมิง
หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ทำอะไร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป เข้าไปรับของกับกับปาก
เราออกจากในดีกว่า มา ไป
เขาปั้นขี้สีเข้มมาก
มามามารับของหนักหนักเร็ว อะอ๋ออย่าอย่าลืมลายเซ็นด้วย
ทำไม
จักเวลา
ขอบคุณค่ะ
หมาไม่อยากให้เรากินด้วยกันอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไง
ว่าตายแล้ว
จุกกัน เออ
ไปเวลาเอาเวลาน้องเอาเอาจมูกมาชิดกันนะน้องน่ารักดีอะ
อืม
น้องเนี้ย
เสือปรารถนา
อยากจับ
มาไอ้
เตะกระตากระโตกระเต
อาปอก ถือแค่นี้แหละ
เอา
ไอ้ปกหนักนะ
แขนนักเรีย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 น
ไหนปกหนักเอาไป
พี่ขออีก งั้นพี่จะยิงปืน เอา
อ่ะ
อ้าว ผักเต็ม
มันไม่เห็นหนักมันเบา
รู้อยู่ว่ามันเบาเออโอ้ข้าวปั้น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 หม้อ
ไอ้ปอกอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอันอันนี้เบา แล้วปรับหาของหนักหนักให้ใส่
ถ้าถือว่ากับข้าว ออก
ขอบคุณค่ะ
ยก
อันเชียวเลย เอ๊ะอย่าลืมลายเต็นด้วยดิ
อย่ากัดกันอย่ากัดกัน
ไปเวลาไปมา อย่าปั๊มเอาให้อย่า ป้าขอลายเซ็นแป๊บหนึ่ง ตึ๊บนี่เนี่ยลายเซ็นเสร็จเรียบ เอ๊ะขอบคุณค่ะ
สักครู่สักครู่สักครู่